นี้ 13 กรกฎาคม 2567 ครับ ผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรครับ หาพระมาแบ่งปันกันอีกแล้วครับ ได้พระดีๆมาเราก็มาแบ่งปันกันครับ เพื่อนนักสะสมที่ชอบก็เข้ามานะครับ ทักนะครับมา สนทนาราคากันได้นะครับ ผมเปิดราคาเอาไว้นะครับแต่คุยราคากันได้ นะครับ วันนี้ได้พระนะครับท่ากระดานมานะครับ ของวัดนะครับศรีโลหะราชบำรุงนะครับ ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หน้ากล่องเขียนว่า 21 พฤศจิกายนนะครับ 2520 นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 1,650 บาท นะครับ เอา 1,600 ถ้วนละกันนะครับ 1,600 ถ้วน มาดูรายละเอียดกันครับ สนใจก็ 095-052-679 นะครับ 095-052-679 ครับ มาดูรายละเอียดกันครับ นะครับ พระท่ากระดานนะครับ วัดศรีโลหะราชบำรุงนะครับ อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หน้ากล่องเขียนว่า 21 พฤศจิกายน 2520 นะครับ เป็นพระเก่านะครับพระเก่านะครับ แต่ว่าทางวัดมานะครับ มาเปิดให้เช่าบูชากัน นะครับ พระเก่าพระแท้สวยนะครับ สภาพเดิมๆครับ มาพร้อมกล่องนะครับ พระท่ากระดานนะครับ วัดศรีโลหะบำรุงราษฎร์นะครับ อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วัดนี้นะครับเป็นวัดดังอยู่นะครับ มีเกจิดังอยู่นะครับ แล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ก็สูงนะครับ เปิดที่ 1,600 บาทนะครับ สนใจก็ 095-052-679 นะครับ 095-052-679 นะครับ พระแท้แน่นอนครับ รับรองรับประกันแน่นอนเลยครับ แล้วก็มีกล่องพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับ เป็นพระเก่านะครับ ที่ทางวัดนะครับ นะครับ เอามานะครับ เปิดให้เช่าบูชาพระที่มาจากกุในวัดนะครับ ท่ากระดานนะครับ เปิดที่ 1,600 บาทนะครับ สนใจก็ 095-052-679 ครับ 095-052-679 นะครับ ผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรครับก้าวปัญญาสำราญเลิศตระกูลนะครับ โรมพระเครื่องนะครับ ก็หาพระดีๆมาแบ่งปันเพื่อนนักสะสมกันนะครับ พระแท้พุทธคุณสูงนะครับ พระท่ากระดานนะครับ วัดศรีโลหะบำรุงราษฎร์นะครับ สวัสดีครับ